กลายเป็นประเด็นที่ทำชาวเน็ตฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่มีคู่รักดาราออกมาประกาศเลิกและลดสถานะกันหลายคู่ซึ่งล่าสุดอีกคู่ที่ถูกชาวเน็ตจับตามองความสัมพันธ์อย่างแนบชิดในตอนนี้ก็คือคู่ของสาวโบ เมลดา สุศรีและหนุ่มมิกค์ ทองระย้าที่ทั้งสองต่างกดอันฟอลโล่อินสตาแกรมกันและกันด้วย ซึ่งทำเอาแฟนๆถึงกับตั้งคำถามอย่างหนักกันเลยทีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่รักดาราคู่นี้ โบว์เมลดา สุศรีและมิกค์ ทองระย้าหรือเปล่า เมื่อนางเอกสาวโพสต์รูปตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Being single is smarter than being in the wrong relationship ซึ่งแปลได้ว่าการเป็นโสดยังดีกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด ทำให้ถูกโฟกัสทันทีว่าเจ้าตัวต้องการสื่อถึงอะไรกันแน่ จะใช่การบ่งบอก status ตัวเองหรือเปล่า ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆและกำลังใจที่ส่งให้ และเมื่อชาวเน็ตเข้าไปในอินสตาแกรมของทั้งสาวโบและหนุ่มมิกก็พบว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างกดเลิกติดตามอินสตาแกรมกันและกันเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามกับข้อสงสัยดังกล่าว คงต้องรอฟังคำตอบจากปากของทั้งคู่น่าจะดีที่สุดว่าท้ายที่สุดแล้ว ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันแน่